หลังเวทีนี้มีสิ่งที่น่าจดจำ นักเรียนร่วมสร้างสรรค์ด้วยแรงฝันและศรัทธาท่าตะเภาบูรพางดงามคู่แผ่นฟ้า โรงเรียนวัดสุวรรณมงคลส่งต่อคุณค่าไทย
ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับข่าวหลังเวทีนะครับ ผมชื่อเด็กชาย อาทิตย์จินดารัตน์
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชลธรครับ วันนี้มาอยู่ที่อบจนะครับผม อบจเป็นงานกีฬาของพิการนะครับผม
ชุดท่าตะเภาบุรพาอายาลาเมืองตราด เราจะไปถามทุกๆคนครับว่าเล่นเป็นตัวอะไรและชื่ออะไรกันบ้าง ไปกันเลยครับ ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเมย์ชื่อเด็กหญิงเมลลี่บุญเหลือค่ะ ชื่อเล่นชื่อเมย์ค่ะ
แสดงเป็นตัวอะไรครับ
เป็นนางรำค่ะ
ขอสามคำกับชุดการแสดงนี้ครับ
หวานเจี๊ยบค่ะ
ชื่อแสดงอะไรครับ
เป็นสมเด็จพระยาพิชัยดาบหักครับ
ชื่อจริงชื่ออะไรอ่าชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
เซนครับ
ขอสามคำกับการแสดงนี้ครับ
สู้ต่อไปครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
คุณชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อแตมครับ
แล้วคุณเป็นแสดงอะไรครับผม
คนช้างครับ
ชื่อจริงหรือชื่ออะไรครับ
ชื่อคายุครับ
ขอสามคำครับผม
น่าสนุกครับ
โอเคครับ
มีฮอกครับ
ได้ยังได้อีกอะแล้วคุณชื่ออะไรเหรอครับ คุณชื่ออะไรครับ
พีพี
ขอสามคำนะครับ
ขอสามคำกับการแสดงนี้ครับ สามคำนะครับ
ได้ไหมครับ
ได้ไหมครับ
เอาไม่
เอาไม่ได้เอาคนใหม่นะครับ
โอเค ไปถามคนนี้มั่ง
เอาหนาคนนี้ฮะ
คุณชื่ออะไรครับผม
ชื่ออะไรครับ
ชื่อตุมีฮอกครับ
ขอสามคำครับ
สามคำครับผม
อย่ามายุ่งครับ
อย่ามายุ่งโอเค
โอเค คุณชื่ออะไรครับผม
ธนกรปานแดงครับ
เป็นแสดงอะไรครับผม
โกงครับ
งั้นขอสามคำครับผม
จัดไปวิชัยในเจียว
เย้อ่ะให้ห้าร้อย
คนรวย
ชื่อเอครับ
เป็นแสดงอะไรครับ
นักรบครับ
ชื่อจริงๆชื่อว่าครับ
ทัศนัยครับ
ขอสามคำครับผม
แต่การแสดงนี้
เอ่อ สู้จริงไม่ติงนังครับ
เย้
อ่ะขอถาม
สู้จริงไม่ติงนัง
คนสุดท้ายครับ
ขอถามคนนี้หน่อยขอถามคนนี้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 เอาไปไหนไปไหนมานี่มานี่ชื่ออะไรครับ
ได้ครับ
แสดงเป็นอะไรครับ
หนังใหญ่ครับ
แล้วก็อะไรครับ
ไม่มีครับ
ละครเล็ก
คนนครครับ
อ่า
เดี๋ยวขอสามคำนะครับ ในในนี้ครับ
ขอสามคันอ่า การแสดงนี้ครับ เป็นยังไงบ้าง
เท่มากครับ
ว้าว เท่มาก
รายการจบแค่นี้ครับขอบคุณครับผม
ครับ รายการจะจบแค่นี้ครับ ขอขอบคุณครับ
ไป